หวีคลัตช์นะคะหวีคลัตช์จานกดคลัตช์ Toyota นะคะ Toyota RT100 เป็นรถรุ่นเก่านะคะ ก็ ต้องนำมาวัดกันนะคะ โอเค เรามาวัดกันก่อนนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนนะคะ8นิ้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่8นิ้ว แล้วก็ร่องในนะคะร่องในเขาไม่มีขอบไม่มีชั้นนะคะ อยู่ที่5นิ้วครึ่ง แล้วก็ ขอบนะคะ อยู่ที่10นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามากลับดูอีกด้านหนึ่งค่ะ กลับดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อยู่ที่1นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อยู่ที่18ฟันเฟืองค่ะ ตามนี้เลยนะคะ